ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
เหลืออีกเพียงสองวันเท่านั้นสองวันโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยบอกแล้วว่าปีละครั้งมาทีเดียวปีละครั้งครัวคุณต๋อยยกครับ
ใช่ครับ แป๊บเดียวเอง ยกครับเรายังอยู่กันที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งอีกสองวันเท่านั้น
ครับ เท่านั้น
วันสุดท้ายคือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลยครับ
ใช่
ก็มีวันนี้
กับวัน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
สองวัน
เฮ้ย
เราก็จะจากพ่อแม่พี่น้องชาวพระรามสองไปแล้ว
จะไปเจอที่อื่น
แต่ว่าสองวันที่นี่ต้องรีบมานะ
ต้องมาต้องมาเพราะ
โอ้โ
ต้อง
ว่า
ห
มา
ปีนึงมาครั้งเดียวอ่ะ
มาครั้งเดียวจริงๆครับมาครั้งเดียวจริงๆกว่าเจ็ดสิบร้านค้าที่รอท่านอยู่นะฮะและผมบอกให้ต่อให้ท่านใหม่แล้วทีสองทีก็รับรองยังซื้อไม่หมด
ใช่ครับ
แล้วเลยสองวันไปดูซะอยากจะได้อะไรก็ไปเอากันนะครับไปหากันนะครับเราเอาความอร่อยไปมอบให้กับท่านถึงที่เลยครับ
ครับครับ ใช่ครับ
ครับ
และวันนี้ก็มีคนเอาความอร่อยมามอบให้กับเราถึงที่เหมือนกันท่านผู้ชมเวลาเราไปปักใต้หรือเราไปตามถิ่นไหนก็ตามแต่ครั้งนี้มันเป็นปักใต้ก็เลยขอพูดถึงปักใต้
โห ถึงที่เลย
ครับ
อาหารชื่อเดียวกันเนี่ยอย่างเช่นคำพูดว่าต้มยำกุ้งเหมือนกันเนี่ยถ้าไปกินที่กาญจนบุรี
ก็อีกรสหนึ่ง
รสหนึ่งท่านมากินที่กรุงเทพ
ก็อีกรสหนึ่ง
ก็รสหนึ่ง
ทางเหนือก็อีกรสหนึ่ง
ใช่แล้วถ้าท่านมากินที่ปักใต้ก็อีกรสหนึ่งอันนั้นน่ะดี อย่าคิดว่าถ้าต้มยำกุ้งแล้วมันจะต้องเหมือนกันหมดมันจะต้องแบบเดียวกันหมดมันจะไปมีค่าอะไรมันก็จะต้องแตกต่างและ
ไม่
ใช่ครับ
แตกต่างในวิธีและวิถีของเขาครับ
ครับ
วันนี้เขาขึ้นมาจากปากใต้ลงมาดิขึ้นเดี๋ยวนะขึ้น
ขึ้นมา
ขึ้น
ขึ้นขึ้น
ขึ้นมา
ขึ้นขึ้น
เขาขึ้นมาจากปากใต้เลย
เขาขึ้นมา
แล้วเขาเอาของต่างๆเหล่านี้มาซึ่งเมื่อกี้นั่งพูดกันอยู่ว่าเอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลยอันนี้ไม่เคยอันนี้
ใช่
โหเรื่องใหม่หมดเลยอะ
ไม่เคยเห็น เรื่องอันนี้เขาบอกความรู้ใหม่หมดเลยความรู้ใหม่หมดเลย
เรื่องใหม่หมดเลยความรู้ใหม่หมดเลย
ก็เลยบอกท่านว่าถ้าท่านไปจังหวัดระนองแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านอาหารพื้นเมือง J&T จังหวัดระนองครับร้านนี้นะครับอยู่ถนนเรืองลาดนะครับตรงข้ามกับโรงแรมรัตนสินปักหมุดแล้วตามมาอร่อยกันได้เลยครับ อาหารพื้นเมืองที่อยู่คู่กับระนองมาถึง สี่สิบเจ็ด ปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยก็คือเริ่มขายไอติมโฟร์โมสนะครับที่วิกหนังพูนผลซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นร้านดังของระนองเลยที่ช่วยเติมเต็มความสุขให้กับทุกครอบครัวนะครับต่อมาก็ได้มีการพัฒนาครับนำอาหารพื้นเมืองที่คุณพ่อคุณแม่ทำกินกันอยู่แล้วเนี่ยครับมาต่อยอดครับเมนูเด็ดๆเยอะเลยครับแต่ถ้ามาร้านนี้นะครับไม่กินต้มยำกุ้งแม่น้ำกระบุรีสูตรระนองถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับเขาจะนำวัตถุดิบอันโด่งดังนั่นก็คือตัวกุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบเป้งๆเลยที่จับมาจากแม่น้ำกระบุรีครับ แล้วนำมาทำต้มยำในสูตรของระนองนะ โดยใช้กะปิระนองอย่างดีเลยครับทำให้ได้ความหอมที่แตกต่าง น้ำซุปเนี่ยมันจะมี body ของมันเลยนะครับ และการปรุงรสเนี่ยต้องเปรี้ยว เผ็ดเค็มแบบละมุนละมุนครับ เวลาคุณซดร้อนๆนะ มันจะคล่องคอมากเลยขอบอกนะ แล้วยังมีของดีๆอีกเพียบเลยครับ ทั้งชุนเปี๊ยะ ยาวเย ยาวเยนี่คือสลัดจีนฮกเกี้ยนสูตรดั้งเดิมนะครับ ฮูเกี่ยมทึงนะครับ ฮูเกี่ยมทึงนี่จะเป็นซุปปลาเค็มครับ ยำยอดกาหยูหรือว่ายอดมะม่วงหิมพานต์นะครับ แล้วก็มีหมูค้องครับที่หมักถึง สิบสอง ชั่วโมง แล้วเขาเคี่ยวต่ออีก สอง ชั่วโมง ตามมาอร่อยกันได้เลยครับ ร้านอาหารพื้นเมือง J&T จังหวัดระนองนะครับ ถนนเรืองราษฎร์ตรงข้ามกับโรงแรมรัตนสินนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มแต่วันนี้อยู่ในสตูดิโอแล้วครับ
นี่เลยครับเต็มเลย
คือบอกเลยว่าไม่ใช่มาจากของเข้ามา เจ้าของร้านครับ
อืม มาเอง
นำมาให้เราและนั่งอยู่ในสตูนะครับ
นี่ นี่เลยครับนี่ครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลางนะครับท่าน
คนกลางนี่คือคุณพ่อคือโกเจียวนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นรุ่นที่สองนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวระนองครับ
แล้วก็รุ่นที่สามก็สุภาพสตรีก็คือคุณติ๊ติ
ติตี
นะครับ ลูกสาวนะครับ แล้วก็มีเชฟหมีคนหนึ่งคุณตุล
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแบบพี่น้องกันช่วยกันทำแล้วพ่อ
แล้วเป็นความน่ายินดีมากเลยเราจะต้องไปที่ระนองเนี่ยเจอ J&T ใช่ไหมแต่เห็นบอกว่าเร็วๆนี้
ใช่ครับ เร็วๆนี้ก็จะมี J&T อยู่ในกรุงเทพแล้วก็รอ
อ่า
ครัวระนอง อ๋อใช้ชื่อว่าครัวระนองเลย
อ๋อแต่จะใช้ชื่อว่าครัวระนอง
ครัว
ครัว
ไม่
ระนองนะ
ระนองที่กรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพจะเป็นครัวระนองน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อ ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นั่นบางประกง
อันนี้บางประกงครับ
<laughs> ครับผม
ท่านผู้ชมกุ้งที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องมาจากแม่น้ำ
แม่น้ำกระบุรี
ท่านผู้ชมแล้วดูดิ มันอย่างนี้
ดูตัวเขาดิ
นี่ แล้ววิธีการทำเขาทำอย่างนี้
ทั้งตัวเลยอะ
เขาทำทั้งตัวแล้วแล้วคำว่าต้มยำของเขาใส่กะปิด้วยนะ
ทำทั้งตัวเลย
ใช่
ใช่
อ่าภาคกลางเราไม่ได้ใส่นะเราไม่ได้ใส่นะเพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมนี่นี่เขานี่เขา
ไม่ใส่ว่าการไม่ใส่ รสมันเป็นยังไงพี่โก้
อย่างนี้เขาเรียกเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็น
คือ
อืม
อย่างที่พี่ออฟพูดถูกถูกต้องเลยครับรสชาติคุณผู้ชมมันสดชื่นแล้วเนี่ยเขาน่ารักมากเขาอุ่นมาให้เราก่อนแบบนี่ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันคล่องคอคุณผู้ชม
ความจริงเขาอุดไปจากระนองเลยแล้วมันยังร้อนอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขามาทำที่นี่เขาเอาวัตถุดิบขึ้นมาแล้วเขามาปรุงที่นี่คุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้นะฮะร้านอาหารพื้นเมือง
ไม่น่าจะใช่นะใช่
J&T จังหวัดระนองนะครับถนนเรืองราษฎร์นะครับตรงข้ามกับ
อืม
ต้องกินน้ำ
โรงแรมรัตนสินแต่ถ้าในกรุงเทพเขาจะใช้ชื่อว่าครัวระนองครับ
นี่มันเหมือนอะไรใครไหมเนี่ยกินไปแล้วเนี่ย ไม่เหมือนเลย
ผมว่าอยากรู้แต่ผมผม
อ๋อคุณคุณไม่ต้องไม่ต้องฮะไม่ต้องกินเข้าไปจะชักนะครับ
คำเดียวเลย
ท่านผู้ชมเชื่อไหมอันนี้พูดนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะผมเคยเห็นเขานะ มันบวมขึ้นมาอย่างนี้ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
แล้วเหมือนเพื่อนผมคนหนึ่งคุณจำพี่ธำรงได้ไหมคุณจำพี่ธำรงได้ไหม
อ่า อ่ะ
จำตรงได้ครับ
ครับสาธุไม่เนี่ยนั่นเนี่ยแพ้สตรอเบอรี่
ฮะ
สตรอเบอรี่เนี่ย
อ่า
เหมือนกับที่อ้อแพ้ไอ้กุ้งที่ผิด
อาทำลงอยู่เชียงรายเนี่ยนะ
บวม
นี่กินเข้าไปปุ๊บเข้าไปเท่านั้นอ่ะนี่หน้าน่าจะแค่นี้กลายเป็นคนหน้าใหญ่แ
แพ้สตรอเบอรี่
ใช่
ล้วตอนนั้นจ่ายใหญ่เลยหน้าใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าใหญ่
คนละอันคนละอันคนละอัน
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คนละแบบ
คนละอันคนละอัน
ไม่น่าเชื่อเวลาแพ้แล้วแพ้จริงนะอย่าอย่าไปเที่ยวไม่เป็นไรหรอกกินที่ไปกินที่ไป
ใช่ ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
อย่า
ได้ไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะ
ต้องระวัง
หนูเนี่ยเหมือนกัน เนี่ยมาแล้วมาแล้วเห็นไหมอ่ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่คือ
แพ้
ทำไมอ่ะ
แพ้
ข้าวสารแพ้แพ้แพ้ข้าว
แพ้อะไร
ข้าวเจ้า
อ่ามันเป็นยังไง
เนี่ยเห็นไหมหน้าหน้าใหญ่เลยไหมตอนนี้เริ่ม เริ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหม
แกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะโทษโทษนะฮะโทษนะครับ
แล้วอ่ะ
ที่เธอแพ้เธอไม่ได้แพ้เพราะว่ามันข้าวเจ้าอะไรหรอก
เพราะอะไรฮะ
เพราะเธอกินเยอะ
อ้วน
อย่าลืมนะฮะไปกันนะฮะ เจ แอนด์ ที ระนองความอร่อยรออยู่เพียบนี่ไอ้นี่คิดดูดิ
ใช่ครับ อันนี้หมูค้องผมถามว่าทำไมเรียกหมูค้องเพราะไม่ใช่หมูฮ้องคือถ้าภาคใต้อื่นจะเรียกหมูฮ้องแต่ของ
เออ
ใช่
ระนองจะเป็นหมูค้อง
เสียงมันเพี้ยนเสียงมันเพี้ยนห้อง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 อย่างเงี้ยอ่า
ค้อง กินไรอ่ะหมูคอง
หมูห้อง
อ๋อ
เออแล้วก็ไปไปไปถึงนู่นไปกลายเป็น
ครับ
หมูหมูข้อง
หมูค้องและนี่ก็คือเป็นสลัดที่ออฟบอกอ่ะอันนี้
อ่า แต่ที่แน่ๆนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพเหลืออีกสองวันเท่านั้นเองที่เซ็นทรัลพระรามสองลานกิจกรรมชั้นหนึ่งอย่าพลาดเด็ดขาดสองวันคือ
ครับ วันนี้กับพรุ่งนี้
วันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้นอีกปีหนึ่งเจอกันนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
จบแล้วครับ ใช่ครับ ครับ
ปลากระเบนผัดแห้งครับ
ผัดแบบนี้หนูทวินหา
เค็มนำนิดๆนี่มันสุดติ่งเลยนะครับ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ
มันคือผัดแบบบ้านๆ
นี่สะจาก
ใช่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็ปริญญาโทตรีปทุมครับ
เฮ้ยรุ่นน้อง เฮ้ยไอ้น้อง ครัวคุณต๋อย